สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพาทุกๆท่านไปทำความรู้จักกับชาวเมืองวังสะพุง ว่ามีอาชีพอะไรกันบ้างที่ชาววังสะพุงทำอยู่ณตอนนี้ อันดับที่หนึ่งนะครับ เกษตรกรทำสวนยางพารา รับจ้าง ค้าขาย และใช้เวลาว่างในการเร่ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลในพื้นที่และต่างจังหวัดนะครับ แต่มีอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่ชาววังสะพุงได้ไปศึกษามาจากต่างจังหวัดก็คือ การเพาะเลี้ยงไส้เดือนดิน แล้วชาววังสะพุงไปรู้จักมาจากไหน ลองไปฟังจากคุณลุงท่านนี้ดูครับ
รูปแบบการเลี้ยงเนี่ยเราเอามาจากแม่โจ้เราไปศึกษาเรียนรู้อยู่ที่แม่โจ้พันธุ์ไส้เดือนพันธุ์ขี้ตะแล
อืมก็
หรือว่าพันธุ์แม่โจ้แล้วแต่คนบางคนที่มีมีเป้าหมายก่อนว่าวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายถ้าเป้าหมายเชิงเศรษฐกิจนี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะ เอ เอฟ African Form นะพวก
อ๋อ
สายพันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่งแต่ว่าพวกเราเนี่ยส่งเสริมเอ่อเป็นสายพันธุ์แม่โจ้เอ่อเลี้ยงไส้เดือนที่เป็นใส่กะละมังนะช่วงแรกนะไส้เดือนพวกนี้มันจะกินขึ้นมากินพวกเศษผักเศษผลไม้เหนือเหนือผิวดินเนี่ยนะ
ครับ
ก็เลยทำปลูกผักแล้วเอาไปใส่ผักแล้วมันก็ทำเรื่องเกษตรอินทรีย์ด้วยก็ใส่ผักแล้วมันได้คุณภาพแล้วก็ที่สำคัญมันปลอดภัยด้วย
ครับ
ก็หลักๆที่เราไปสนับสนุนด้วยระบบท่อส่วนใหญ่เป็นระบบท่อ
ครับ
ท่อขนาดเม็ด
อืม
ท่อขนาดแปดสิบ
แต่ว่าโรงเรียนนี่น้อยใช่ไหมครับอยู่วังสะพุงนี่
ก็ถ้าเป็นโรงเรียนนี้มีอยู่ที่หนึ่งที่มันไม่ใหญ่เท่านี้หรอก
ครับ
ก็เป็นแหล่งเรียนรู้ของ
โรงเรียน
เอ่อของที่อื่นมาที่มาศึกษาเรียนรู้เป็นกลุ่มสาธิตจริงๆแล้วเลี้ยงไส้เดือนเนี่ยมันจะ
อืม
สามสี่ เดือนมันจะเอาออกครั้งหนึ่งโรงหนึ่งเนี่ยถ้า สามสี่ เดือนมันจะได้สิบกว่าตัน
อืม
มันขายได้ทุกอย่างคือถ้าเลี้ยงเอ่อคือมูลสัตว์เนี่ยมันก็เป็นเป็นอะไรนะเป็นปุ๋ยชั้นดีอยู่แล้วพวกมูลสัตว์ผสมดินผสมพวกอันเนี้ยแต่ว่าถ้าเอาไส้เดือนไปไปย่อยอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันเป็นแบบโอ้โหสุดยอดเลย
ครับ ครับ
สิ่งที่ผลพลอยได้ก็คือหนึ่งเรื่องการจัดการขยะสองได้ปุ๋ยจากมูลไส้เดือนอันนี้เอาไปทำเรื่องเกษตรอินทรีย์ส่งเสริม
ครับ
สามารถลดขยะแล้วก็เป็นการส่งเสริมในครัวเรือนอันที่ต่อมาเราก็ได้น้ำหมักชีวภาพ
ครับ
น้ำเยี่ยวมันนั่นแหละน้ำฉี่มันอันนี้ก็ไปเป็นปุ๋ยทางใบเร่งดอกเร่งผล
อ๋อครับ
ถ้ามูลไส้เดือนก็กิโลละสิบบาทเป็นเป็นอย่างต่ำถ้าน้ำหมักชีวภาพจากไส้เดือนก็ลิตรละยี่สิบบาทที่ที่จำหน่าย
ครับ
โดยมาตรฐานทั่วไปแล้วก็ตัวมันถ้าพันแม่โจ้เนี่ยเขาขายกิโลละเจ็ดร้อยบาท ถ้าในชุมชนที่เราส่งเสริมก็อาจจะห้าร้อยบาทก็มีแต่มาตรฐานที่เราตั้งไว้ก็คือ กิโลหนึ่งเจ็ดร้อยบาท เรื่องการเลี้ยงไส้เดือนเขาก็สามารถจัดการขยะได้แล้วส่วนหนึ่งเขาก็พวกเลี้ยงเป็นท่อในครัวเรือน
อืม
ครัวเรือนละท่อสองท่ออย่างเงี้ยก็สามารถที่จะจัดการขยะในในครัวเรือนได้ในในสามสี่ครัวเรือนอยู่ด้วยกันก็เอาอย่างที่บ้านก็เลี้ยงสองท่อก็สามารถรองรับพวกขยะพวกเป็นเศษผักเศษผลไม้เนี่ยได้
อืม
สี่ห้าครัวเรือน เอ่อหนึ่งก็คือเรื่องขยะเนาะได้ขยะได้ที่ทิ้งขยะพูดง่ายๆ
ครับ
อันที่สองก็ได้มูลเพราะผักปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้นะ เราก็ไปใส่ในระบบครัวเรือนแล้วแบ่งปันกันก็ ก็มี
ได้เยอะอยู่
เออก็ก็ก็ได้ เพราะนั้นเมื่อจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจด้วยเรื่องของการส่งเสริมอาชีพด้วยถ้ามองแต่ว่าต้องอยู่ที่คนคนนั้นว่าทำจริง หรือไม่จริงยังไงแต่ว่าบางคนที่เขาทำจริงก็เกิดรายได้ลดค่าใช้จ่าย จากการขยะในครัวเรือน เป็นแบบอย่างในครอบครัวในชุมชนที่สามารถจัดการขยะ
ครับ
ที่สามารถ จัดการขยะแล้วก็นำพวก นวัตกรรมพวกนี้ไปทำเป็นเรื่องเกษตรอินทรีย์